หาร คุณก็สิเห็น คุณก็สิว่าว้าว แต่คุณไม่เคยไปดูพระราชวังแวร์ซาย คุณไม่เคยดูไปดูงานสถาปัตยกรรมระดับโลก ความคิดคุณก็จะอยู่แค่ปราสาทตาควายปราสาทเมืองท่ม งานออกมาสิบ ยี่สิบชิ้น ไม่ต่างกันเหมือนเดิม กูขอพูด กูอดมานานแล้ว แค่ยายหันถ่ายรูปเห็นฉากนิดเดียวจะเป็นจะตาย ไลฟ์สดเห็นฉากนิดเดียววื้อวื้อวื้อขึ้น นัดคนไม่พอโน่นนี่นั่นมึงโทรบอกค่ะ ค่าใช้จ่ายให้ฟรีให้กินฟรีกูให้ให้ได้ เลี้ยงไหว้เลี้ยงยังกูก็เลี้ยงได้ กระแสสำคัญลดมาอีกเที่ยวหนึ่งมันก็เสียบ่ได้หาเวลามากค่ะคนมันใจใจน้ำกัน กูศูนย์ มีชื่อเสียงเพราะอีสานนครศิลป์ค่ะเพราะเฮียหน่อยค่ะ มาให้ทำฉากค่ะไม่งั้นก็เป็นช่างตอกต่อยค่ะ มาดราม่าใส่กูกูใส่เหมือนกันนะต่อไปนี้กูไม่กลัวใครแล้วนะฉากกูเปิดมาแล้วนะกูมีคนทำแล้วนะปีหน้านะ ขอบคุณทีมงานฉุยฉาย แมนบอสซื้อยังนี่ล่ะ เลิศ วิจิตร วิจิตรดราม่าใส่กูกูดราม่าใส่กูไม่ดราม่ากูด่าค่ะ ทำฉากหมอลำถ้าไม่ใช่อีสานนครศิลป์เธอก็ไม่มีชื่อเสียงอย่าพูดเธอไปอยู่วงเก่าเธอน่ะกี่ปีไม่เห็นทุกคนพูดถึงเธอเลย โย่ ปลดล็อกฉันแล้วค่ะ ฉันกล้าพูดได้เต็มปาก มีอะไรก็แค่พูดคุยกันมันไม่ได้ยากเลย มีอะไรกันแค่โทรเบากันอย่าโพสอย่าใส่อารมณ์ เพราะอะไรรู้ไหม ฉันเอาเงินจ้างฉันไม่ได้ขอให้เธอมาทำฟรีไม่ได้ขอแรงฟรี ก็แค่เว้าคุยกันแล้วเธอก็ต้องคิดว่าเฮ้ยอยู่กับวงนี้มาสามปีเรามีชื่อเสียงเรามีหนึ่งสองสามสี่โน่นนี่นั่น คิดไม่เป็นเหรอ คุณยอมหักเลยเหรอ แล้วไงอ่ะ คิดไม่ได้ละสิ ว่าฉากฉัน นอกจากจะไม่เหมือนเธอแล้ว ยังวิจิตร ดูหรูหราไม่ใช่ลักชูธรรมดานะ ก็ไม่รู้สินะ เสียงไม่มีครับ บอกเคยว่าให้คนปณิจักเถือบอกเคยเก็บไว้ในใจมาเป็นปีหนึ่ง เก็บไว้ในใจมาเป็นปีปี เรื่องเดียวเลย นี่แหละปลดล็อกผม ปลดล็อกมาก น้ำตาสิไหล ขอบคุณเฮียหน่อยอีกครั้งหนึ่งขอบคุณผมจะบอกให้นะ ในวงการหมอลำผมสัมผัสไม่เยอะนะ คนหนึ่ง คนหนึ่ง ที่มีความคิดแบบ ถ้าคนที่ทำงานด้วยอ่ะจะพัฒนาตัวเองนะ ในวงการหมอลำนะผมไม่ได้พูดถึงอย่างอื่นนะ อันนี้ไม่เกี่ยวผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เนาะไม่เกี่ยวคนอื่นอันนี้คือผมได้สัมผัส เอาที่ว่าผมได้สัมผัสผมสัมผัสว่าหลายคน ผมสัมผัสแบบจริงจังเลยผมสัมผัสอยู่คนเดียว คนอื่นก็ยังแบบว่า คนอื่นยังแบบว่าเออหูจักการไปมากอาจจะไม่ได้ดูแต่บอยศิริชัย บอยศิริชัยเป็นคนที่ create บอยศิริชัยเป็นคนที่ create คนทำงาน คือ ไอ้ผมพูดถึงบอยศิริชัยเนาะ บอยศิริชัยผมคุยกับผม สิบนาที บอยบอกว่าอ้าย ว่องข่อยนะ ว่องข่อยนะจุดเด่นเอกลักษณ์คือล่ำเลือง
อยู่มืดอยู่ดำแท้
คือล่ำเลืองล่ำหยังรู้ไหมบอยก็คงเอกลักษณ์ไว้ แล้วเสริม เสริมโชว์อย่างอื่นให้มันกลมกลม อันนี้คือบอยศิริชัย ทุกวงอ่ะต้องมีเอกลักษณ์ของตัวเองแล้วคงเอกลักษณ์ไว้แล้วเอาอย่างอื่นมาเสริม
อีสานนครศิลป์เอกลักษณ์คือหยัง
เห็นว่า production มาขึ้น ขายฉากบ่ต้องขายอย่าง ขายมวลขายทุกอย่าง
เอกลักษณ์อีสานนครศิลป์ไม่ใช่
คือกูค่ะ
ไม่ใช่ production ค่ะ
คือกูนี่แหละค่ะ
มีตลก มีตลกที่หน้าแหล่ค่ะ
นั่นแหละพี่น้อง
บอ
ผมจะบอกให้เด้อว่าที่ผมอ่ะ ปลดล็อกมาหนึ่งปีเต็มคือเรื่องฉาก เฮียหน่อยโทรมาบอกผมมันจะปิดวง บอสยังหาคนทำฉากให้ไม่ได้เลย เฮ้ยอีปอบนี่มึงมาอย่างวะ อีคุ้ย
เอาดีๆ
มึงก็บ่ตายบอสอีมึงดอกอีเป็ด
เอาดีๆเฟซบุ๊กมันสิบล็อก
บอกกับบอกกูโลด มึงแม่จะแตกอีหยัง
เอาก็ให้หยอกให้หยังเนี่ยแหละ
ไม่หยอกหยัง
อย่าสารเว้าอั่น คือหลาย ผัดยามมัน บ่เว้านำผัดนำหา ผัดยามมาหาผัดนั่น เว้าบ่ม่วน
ไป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 กูเกี่ยวกับปลาหลอดไปซะกับไปกูศูนย์
ซื้อดอกไม้ให้แม่ใหม่ให้ให้เด็กเอาไปให้ไหม
เออ
หรือว่าเราเอาไปเอง
มันไม่ทันแล้วค่ะเราจะบินบ่ายไปบ่ายสองค่ะฝากอีมอสเลยค่ะฝากอีจอยค่ะโทรให้อีจอยค่ะอีจอยจะไปคืนนี้เร็วๆนั่นแหละพี่น้อง คุณมีชื่อเสียงปีหนึ่งปีสองปีสามมาคุณย่อมทุบหมอเขาเจ้าของ ปลดล็อกในใจข่อย ที่ข่อยหายว่ามันอย่างนี้มันปลดล็อกเรื่อง เฮียหน่อยคุยกับผมผมถามเฮียหน่อยตลอดเลยว่าเวลาได้ยกหูเฮีย ฉากเราเป็นไงบ้าง เฮียก็จะพูดว่า ฉันจะบาดตายรายวัน อะไร คู่ที่อย่าง มีที่เราเป็นอย่างพี่น้องเราถือผู้ใส่โจมไปสี่
นี่ที่อยู่ในป่าข้างอัน
เอานั่น
สำนักงานหมอลำคุณ
นั่นแหละพี่น้อง ผมก็เลย ผมก็เลยปลดล็อกผมเลยดีใจผมหายผมอย่างนี้ผมดีใจผมปลดล็อกว่า ป๊าด
เอาหายนี่ดีใจบ่ว่ามันเสียใจ
กูด่าไปแล้วค่ะ ความอัดอั้นตันใจของกู ในวันนั้นที่เฮียหน่อยเลือก save ความรู้สึกยายหัน
ทำไมอ่ะ
เอ้าก็เธอไม่รู้หรือว่าทำไมคนทำฉากเก่าฉันเขาไม่ทำต่อ เขามีประเด็นกับยายหัน
ก็ต้อง save คนของเราก็ถูกต้องแล้ว
ก็ก็ถึงวันนั้นไงก็ก็ดีใจไงที่กับเฮียหน่อยคุยกันสองคนว่า
ก็ต้อง save ครอบครัวตัวเองนั่นแหละเออไป save อย่างคนอื่นเนี่ย save ครอบครัวเฮาก่อนตัวเนาะ
อีหลีพี่น้องหมอยังว่ายังหนอมาพิจังบาพันนาควาเงินบนนี่
<laughs> มากวนนั่งซื้อเดี๋ยวสิไปแล้ว อย่าอย่าเห็นหน้าตึงคือหลายถอ
อีปอบเนี่ยมึงมาอย่างวะ
ที่หน้าใหญ่ที่หน้า
มึงมาอย่างกูถามมึงไง
กวนนั่งซื้อหลายๆมีปัญหาหยัง
มาให้กำลังใจกัน นี่หอมตัวนึง ไป นั่นแหละครับ ก็มีอะไรมากเป็นความรู้สึกในใจพี่น้อง
คนคือเบิ่งเธอหลายแท้
เอา
ย่างฉันไหลคนคือเบิ่งสองสามร้อย
เขาก็อยากฟังเรื่องที่มาของฉากว่ามันมาจากไหนแบบใดมันเกิดจากดราม่าเรื่องฉากกันน่ะ
บอก
เออมันเกิดจากเรื่องดราม่าเรามือขึ้น ก็มีคนโพสต์
พูดว่า
บ่รู้เฮียหน่อยให้ฉันเบิ่งฉันไม่ได้อ่านฉันไม่ได้สนใจว่าเพราะฉัน unfriend เขา unfriend หรือบล็อกนี่แหละเออ
อ๋อ
ฉันอันนี้มีคนเอามาให้ดูฉันเลยว่า
ไม่เป็นไร
เออก็ไม่เป็นไรไงก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าจุดเริ่มต้น ฉากปีนี้มันเริ่มต้นยังไงแค่นั้นเองทำไมได้ออกมาเป็นแบบนี้
อืม
ก็จะนึกบอกไงคนตัดเสือออกคอลเลกชันนี่มาตัดสิบชุด คอลเลกชันกับสิบได้ต่างกันพี่น้องกับสิเปลี่ยนตะแถบตะตะเข็บนิดนึง
แต่ของเราไม่เหมือนใครนะ
อ่ะก็ของเรา ของเราเป็นห้องชุดใหม่เนาะ เออ
อ๋ออันนี้เป็นงานโอกุตูนะ
อุกุตูเลยเหรอ
ใช่
อุกุตูแปลว่าอะไรอ่ะ
แปลว่าเป็น handmade จากฝรั่งเศส
มี
เป็นงานพรีเมียม
เอออุกุตูต้องไปเปิดเบื้องเอาด้วยข่อยมัวาเป็นยังแต่ข่อยว่าถ้าอุกุตูเนี่ยก็คือแบบว่าเป็นแบบ super luxu ยังบุ๊ นั่นแหละพี่น้อง
ไม่ไม่คอนเซปต์ก็คือ ขอให้ม่วนแค่นั้นแหละจบไม่ต้องไปคิดหลาย อย่าคิดหลายเบิ่งหมอลำน่ะไปแล้วมันม่วนเต้นฟ้อน
เขาก็อยากไปเบิ้ง production production น้ำ
production เราก็เลิศอยู่แล้วไง อืม
เออ
production เราเลิศอยู่แล้ว แต่ว่าที่ที่แบบ ที่ถือว่า success นอกจากคำว่าสวย production ดี ชุดดีอะไรทั้งหลายอ่ะสุดท้ายเราก็คือความม่วนจอย
ผมจะพูดอีกอย่างหนึ่งนะ
อืม
อันนี้ขอชมทีมงาน
ซึ่ง
เดี๋ยวขอชมทีมพี่หนึ่ง
ไม่ให้ฉันพูดก่อน นาทีเดียว
ว่าจะคิดว่ายังดอก อีห่านี่เขาไม่ได้บอกเรื่องเงินหมอลำมาความมวลความยังคือหยัง
ไม่ฉันอยากพูด
เอาบอกมากูไหนมึงเลยในช่องมึง ช่องคนเบอร์สามร้อยที
ทุกคนทุกคนอ่า
เรียกฟ้าเบา
ตีห้า
เห็นบอลลงหน่อย
ตีห้าหกโมงคนก็ยังหลายอยู่ แล้วก็ลุกขึ้นเต้นแซวสะ แทบจะไม่มีคนนั่งเลยครับ อันเนี้ยคือ เอ่อ ที่สุดแล้ว
อืม
ทำแล้วแบบคนสนุก คนแล้วไปทำแล้วคนไปจอย รู้สึกว่าไปดูหมอลำต้องไปจอยไปม่วนไปแบบ ไปไปสนุกอ่ะ อืม อันนี้แหละ อืม ไม่ม่วนมันมีหลายแบบนะม่วนแบบชอบชอบแบบชอบฟ้อนชอบอะไร หรือม่วนนั่งดูความสวยงามอะไรเงี้ยก็ได้แล้วแต่แต่คอนเซปต์ของอีสานนครศิลป์ก็คือ เป็นหมอลำ มิติใหม่ของคนรุ่นใหม่ ซึ่งแฟนคลับเราส่วนใหญ่ก็จะเป็น แอล จี บี ที เป็นวัยรุ่นเนาะเป็นคนรุ่นใหม่เนาะแม่แม่ก็มีเยอะแต่ว่า อ่าก็คือได้ทุกแนวนั่นแหละ แต่สำคัญคือมาแล้วต้องม่วนจอย
อ่าผมจะบอกให้ฟังเด้อผม พี่หนึ่งต่อให้ผมจ่ายพี่หนึ่งวันละทีมไฟนะผมจ้างพี่หนึ่งนะ ต่อให้ผมฟังนะ ผมจ่ายพี่หนึ่งต่อให้ผมจ่ายวันละสามหมื่น เชื่อไหมปีถัดไปอันนี้ผมจะบอกผมชอบคนทำงานแบบนี้ผมชอบคนแบบนี้ร่วมงานกับผมปีต่อไปปีหนึ่งบอกว่า บอส ปีนี้ผมอ่ะที่ลงทุนเพิ่มเด้ ปีหน้าเขาแพ้เขาไปได้บอส เราจะต้องไปซื้อนั่นซื้อนี่มาติดอันนี้คือพี่หนึ่งขอบคุณพี่ฉัดมือมิก พี่ฉัดมือมิกขอบคุณพวกเราอยู่กันด้วยใจจริงๆมันด้วยใจด้วยความนอกจากเรื่อง ผลตอบแทนแล้ว มันเรื่องของใจรู้สึกอยู่ได้แล้วสบายใจผมชอบคนทำงานแบบนี้สามพี่พล พี่พลกราฟิกทีมไฟ พานฟงพานฟ้าพี่น้อง คือ เขาคิดงานตลอดเวลา คนกลุ่มนี้จะเป็นคนคิดงานตลอดเวลาว่าฤดูกาลนี้ จะต้องเอาไฟแบบนี้เห็นไหมผมบอกว่าเวทีไม่เหมือนใครเวทีแบบใหม่อย่างนั้นอย่างนี้คือเขาคิดงานมาหมดเลยมันเป็นมืออาชีพไม่ใช่ ไม่ใช่คนทำงานที่ว่า ไฟเก่าข้านเก่านี่ละไอ้มันซองลงแม่เพิ่มหนึ่งสองสามสี่ซื่อๆจังสี่แหม อันนี้เขาจะคิดงานตลอดเวลาเลยผมชอบอะไรแบบนี้เดี๋ยวจะลงแล้วเพราะว่าผมต้องไปเก็บของจะไปกรุงเทพบินพรุ่งนี้ ผมพูดถึงน้องบอยก่อนบอยศรีชัยผมได้สัมผัสบอยศรีชัยแล้ว บอยศรีชัยบอกผมว่าอ้าย คันเสียข่อยเป็นคือมูเจ้า มันก็สิคือกันมันก็สินี่มันก็สิแข่งกัน ของข่อยมีเอกลักษณ์ ลำเรื่องบอยศิริชัย ผมให้เป็น number one ในของของผม ถ้าเป็นลำเรื่อง ผมให้บอยศิริชัยคือที่หนึ่งในดวงใจของผมวงอื่นผมอาจจะยังไม่เคยไปดูแบบนี้ แต่ผมเห็นแล้วว่าเขาลำดี คือเขามีการสอดแทรกเวลาลำไปปุ๊บมีการเบาจังซั่นเบาแบบสอดแทรก เหมือนเราดูละคร บอยศิริชัยรู้ว่าจุดเด่นเอกลักษณ์ ที่งานจ้างเยอะๆเจ้าภาพ ชอบอะไรในบอยศิริชัย ลำเลืองฉันบอกเลยลำเรื่อง แล้วบอยก็ไปจับเอา ส่วนประกอบอย่างอื่นมาทำให้มันกลมกล่อมให้มันงามให้มันนี่ แต่คงเอกลักษณ์คือลำเลือง ฉันบอกเลยฉันนั่งคุยกับบอยศิริชัยไม่ถึงสิบฉันรู้ฉันรู้จักไอเดียนางรู้จัก ทัศนคตินางเลยว่าเออบาสบอยมัน เฮ้ยมันมันคิดงานว่ะมันแบบมันว่ามันเป็นหัวหน้าวงที่แบบ สร้าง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 ไปให้เขามาเฮ็ดเฮ็ดไม่บอยศิริชัยไม่ใช่ พาลูกๆเฮ็ดพาน้องๆเฮ็ดยอมคนยังสิ ไม่ให้แดนเซอร์ยอมนะ ให้ศิลปินไม่ยอม บอยศิบอกว่าเขาจะได้รู้สึกว่าเขามีอะไรที่ต้องทำมันคือหน้าที่ของเขา เมื่อเราจะใส่จังกับแดนเซอร์คอนวอย ผมเห็นแล้วผมเห็นความคิดเห็นไอเดียนางผมเลยว่าเออว่ะ เออไอเดียนางบางที เนาะอืม มุมมุมที่เราไม่เคยมองอ่ะ บางอย่างอ่ะ ผมได้ฟังจากบอยศิริชัย อันนี้ชื่นชมเลย เนาะ สำหรับฉากอีสานนครศิลป์ปีนี้นะผมให้ ยิ้มอ่อน ไม่มีใครเขาดูหมอลำตอนกลางวันจะสาว ฉากที่สวยคือฉากที่ย้อมไฟจะสาว นอกจากอลังการแล้วต้องย้อมไฟนะสาวเข้าใจว่าย้อมไฟไหมคะ สาดสีใดใส่ก็เป็นสีนั่น มันทำให้ อารมณ์มันแตกต่าง เข้าใจเนาะ ว่าแม่นว่า สาดใส่สีใดใส่ก็เป็นสีทอง โอเคนะสาว